คนที่มีพญานาคคุ้มครอง หรือมีสายยานของเหล่าพญานาค มีลักษณะแบบไหน วันนี้ทางช่องลี้ลับสยามได้รวบรวม เก้า ลักษณะนิสัยของคนที่มีพญานาคคุ้มครอง เชิญไปรับชมกันครับ หนึ่ง เป็นคนเกลียดคนโกหกมาก คนที่มีสายยันพญานาคจะไม่ชอบการโกหกเป็นพิเศษ ถ้าคิดว่าทำให้ไม่ได้ ขอให้บอกเหตุผลไป คนเหล่านี้จะไม่โกรธ แต่ถ้าเกิดรับปากส่งๆ และเมื่อถึงกำหนด ไม่เป็นไปตามที่รับปากไว้ คนเหล่านี้จะรู้สึกโกรธมากเป็นพิเศษ สอง เป็นคนบุคลิกเจ้าชู้ ดูมีเสน่ห์ และตัวเองก็รู้ตัว จึงมีการบริหารเสน่ห์อยู่บ้างเป็นบางครั้ง แต่ถ้าใครทำให้รัก ก็จะรักได้ถึงขนาดหมดหัวใจให้ทั้งชีวิต สาม เป็นคนใจร้อน ถึงแม้ภายนอกจะดูเป็นคนใจเย็นขนาดไหน แต่เมื่ออยู่คนเดียว หรืออยู่กับคนที่สนิทมาก จะกลายเป็นคนที่ใจร้อนมาก ที่เป็นแบบนี้ เพราะว่านาคนั้น ถึงแม้จะอยู่ในน้ำ แต่กลับมีจิตใจขี้ใจร้อน จึงต้องฝึกสมาธิ และฝึกควบคุมอารมณ์ ถ้าหลุดเมื่อไหร่ มารร้ายดีๆนี่เอง แต่คนที่มีญาณของพญานาค จะเป็นคนประเภทที่ร้ายก็ร้ายไม่สุด เพราะถ้ารู้สึกสำนึกผิด ก็จะกลับตัวกลับใจได้ หรือถ้ารู้ว่าตัวเองผิด ก็จะไม่อายที่จะพูดขอโทษ และยอมรับว่าตนเองผิด สี่ เป็นคนชอบของสวยงาม เจ้าสำอาง และที่สำคัญ ใช้เงินเก่ง ห้า เป็นคนใจนักเลง ใจถึง แต่อารมณ์จะเปลี่ยนแปลงง่าย ถ้าเกิดอารมณ์นักเลง ก็จะนักเลงสุดทาง แต่บทจะใจอ่อน ก็จะอ่อนโยน ละเอียดอ่อนหวานน้ำตาลเรียกพี่ หก จิตเปิด คนที่มีญาณพญานาค มักมีสัมผัสพิเศษ รับรู้ถึงตัวตนที่มองไม่เห็นในอีกมิติ หรือชอบฝันว่าตัวเองไปที่ต่างๆ ที่เคยมีบุญผูกพันเอาไว้ในอดีตชาติ เจ็ด จะรักคนที่เรารักเท่านั้น ถ้าจะรักใคร ต้องรู้สึกรักจากตัวเราเอง แม้จะมีคนเข้ามาหา ที่ดีเลิศเลอแค่ไหน แต่ถ้าใจของเราไม่รัก ทำดีให้ตาย ยังไงเราก็จะไม่รัก แต่กลับกัน อีกคนที่ไม่ได้ทำอะไรให้ แต่ใจเรากลับไปจดจ่ออยู่กับเขา รักแบบไม่รู้ตัวว่ารัก และถ้าเกิดวาสนาต้องการได้ครองคู่ ก็จะกลายเป็นคู่ที่ผูกพันกันเป็นอย่างมาก แปด เป็นคนใจบุญ ชอบทำบุญไหว้พระปฏิบัติธรรม คำว่าชอบในที่นี้คือเป็นคนที่ต้องการไปไหว้พระและปฏิบัติธรรมจริงๆ ไม่ใช่การไปเที่ยวหรือการหาเช่าพระแต่อย่างใด แต่ความชอบเกิดมาจากข้างใน โดยที่เจ้าตัวก็ไม่ทราบสาเหตุ ที่เป็นเช่นนี้เพราะนาคนั้นเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก เก้า เป็นคนที่ซื่อสัตย์แบบเถตรง แม้จะมีโอกาสรวย ถึงจะเป็นเรื่องที่ไม่ผิดกฎหมาย แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ตัวเราคิดว่ามันผิด ก็จะไม่ทำเด็ดขาด เพราะมีความละอายต่อบาป และหยิ่งในศักดิ์ศรีเป็นที่สุด จากลักษณะทั้งเก้าข้อที่เราได้กล่าวถึงไปแล้วนั้น เป็นเพียงแนวทางทั่วไปที่อาจบ่งบอกถึงคนที่มีพญานาคคุ้มครอง หรือมีสายญาณของเหล่าพญานาค อย่างไรก็ตาม ถ้าถือศีลห้าได้ ชีวิตจะดีขึ้นมาก โดยเฉพาะศีลข้อสาม เพราะนาคมีวิบากกรรมเรื่องความรัก และวิบากกรรมเรื่องอารมณ์ร้อน จะต้องฝึกรักษาศีล และนั่งสมาธิให้มากๆ อีกหนึ่งบุญที่จะช่วยให้นาคหลุดพ้นวิบากกรรม ก็คือการสร้างวัด ทำนุบำรุงพุทธศาสนา และอย่างที่กล่าวไปตอนต้น นาคมีวิบากกรรมเรื่องความรัก ถ้าไม่เจอเนื้อคู่จริงๆ ยังไงก็ไปกันไม่รอด ถ้าจะรัก ต้องรักอย่างเข้าใจ ตัวเราเป็นของเรา ตัวเขาเป็นของเขา ถึงจะเป็นผัวเมียกัน แต่ก็ไม่ใช่เจ้าของชีวิตของใคร สุดท้ายก็คือการปล่อยวาง เมื่อเราปล่อยวาง ใช้ชีวิตโดยไร้ซึ่งอัตตา ความสุขจะเกิดขึ้นมาเองโดยที่เราไม่ต้องตามหา สิ่งที่สำคัญคือการใช้ชีวิตอย่างมีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์ และทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น ไม่ว่าเราจะมีพญานาคคุ้มครองหรือไม่ก็ตาม การรู้จักตนเอง พัฒนาจิตใจ และปฏิบัติตนเป็นคนดีนั้น สำคัญกว่าการยึดติดกับความเชื่อใดๆ และหากท่านผู้ชม พบว่าตนเองมีลักษณะคล้ายคลึงกับที่กล่าวมา ก็ขอให้ใช้เป็นแรงบันดาลใจในการทำความดีและพัฒนาตนเองยิ่งๆขึ้นไป หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์และความเพลิดเพลินจากเนื้อหานี้ ขอบคุณที่รับชมจนจบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ